นึกว่าผ่านแดงเดือดมา สามสี่ วันกระแสจะเบาลง และทุกอย่างคงจบไปหมดแล้วในสนาม หากแต่ล่าสุดยังไม่วายเกิดดราม่าจากฟากฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งครับ เรื่องของเรื่องคือย้อนกลับไปเกมแดงเดือดวันนั้น ทั้งสองทีมต่างก็มีนักเตะชาติเดียวกัน ตบเท้าลงสนามใน line up สิบเอ็ด ตัวจริง อย่างโปรตุเกสมีบรูโน่ ดาโล และโจต้า ฮอลแลนด์นี่เยอะสุดเพราะนอกจากกุนซือทั้งสองฝั่ง ผู้เล่นอย่างเดอลิกเซิร์กซี กราเฟนแบกและฟานไดต่างก็เป็นนักเตะสายเลือดดัชกระทั่งแชมป์โลกทีมปัจจุบันอย่างอาร์เจนตินา ก็มีกรานาโช มาติเนส และแม็กอลิสเตอร์ลงฟาดแข้งกันถึง สาม คน ตัดภาพไปเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะแมนยู สามศูนย์ แต่ถึงแม้รูปเกมสกอร์จะขาดลอย หากแต่วันนั้นนักเตะทั้งสองทีมต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพ ไม่มีข้อครหาเรื่องนี้ต้องพูดถึงทว่าปัญหาดราม่าที่กำลังถกเถียงกันในหมู่แฟนบอลไม่ได้เกิดขึ้นในสนาม ตรงกันข้ามมันเพิ่งจะเป็นเรื่องเป็นราวกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองครับ ประเด็นทั้งหมดเริ่มต้นหลังเกมแดงเดือดที่ฟุตบอลลีกต้องพักเบรกเปิดทางให้โปรแกรมทีมชาติ โดยนักเตะอย่างลิซันโดมาติเนสและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ต่างก็เดินทางกลับบ้านเกิด เพื่อรายงานตัวรับใช้ทัพฟ้าขาวตามปกติ มองผิวเผินก็ไม่น่าจะมีปัญหา หากแต่ดราม่าดันประทุขึ้น เมื่อมาติเนสอัพรูปคู่ระหว่างตัวเขากับแม็กอลิสเตอร์ลงโซเชียล พร้อมแคปชั่นสั้นๆ ที่บ้านเราอาร์เจนตินาสำหรับแฟนบอลที่เข้าใจและไม่ได้คิดอะไรมาก โพสต์นี้ก็คงเป็นรูปถ่ายธรรมดาที่นักเตะอาร์เจนไตน์สองคน อัพลงในแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับมาติเนสและแม็กอลิสเตอร์ แม้จะเพิ่งฟาดแข้งศึกแดงเดือดกันมาหยกๆ หากแต่จบเกมพวกเขาต่างก็เปลี่ยนบทบาทปรับสถานะ จากคู่แข่งกลายเป็นเพื่อนร่วมชาติ จากแมนยูลิเวอร์พูลก็เหลือเพียงอาร์เจนตินา ที่สำคัญอีกไม่กี่วันทั้งคู่ยังต้องรับใช้ทัพฟ้าขาวร่วมกันด้วย มองในมุมนี้การอัพรูปคู่ของมาติเนสและแม็กอลิสเตอร์ก็คงไม่มีประเด็นดราม่ากันให้ปวดหัว อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบนั้นครับ โดยเฉพาะแฟนบอลที่อินในความเป็นคู่อริตลอดกาลระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ด พวกเขามองว่าการกระทำของลิซันโดมาติเนสเป็นเรื่องยากจะยอมรับ บางคนแสดงความเห็นว่าไม่อยากเชื่อว่ามาติเนสจะโพสต์อะไรแบบนี้ อีกคนบอกลิซันโดไม่ละอายใจบ้างหรอที่โพสต์รูปคู่นักเตะลิเวอร์พูลหลังจบเกม อีกคนบอกฉันรักนายนะลิซ่า แต่นี่มันไม่ใช่แล้ว นายทำให้ฉันผิดหวัง บางเม้นระบายความรู้สึกว่านักเตะเหล่านี้ไม่แคร์แฟนบอลหรอก เพราะเขาทำงานรับเงินกลับบ้านแค่นั้นจบ หรือจะ top comment ที่มีคนกดถูกใจมากถึง สี่พัน ไลค์ เอ่ยปากเตือนเซนเตอร์ปีศาจแดงว่าเพิ่งแพ้เข้ามา สามศูนย์ นายจะลงรูปคู่แม็กอลิสเตอร์ในวันถัดไปไม่ได้นะมาติเนส เรียกว่าทัวร์ลงในชั่วข้ามคืนสำหรับเดอะบุชเชอร์ นึกภาพนักเตะขวัญใจเด็กผี ระดับลิซันโดมาติเนสยังโดนขนาดนี้ ถ้าเป็นผู้เล่นเจ้าประจำอย่างมาคัสแรดฟอร์ด หรือคาเซมิโร่ที่พลาดหนักๆในเกมแดงเดือดนี้จะเละเทะขนาดไหน อย่างไรก็ตามสำหรับมาติเนส แม้จะมีดราม่าทัวร์ลง หากแต่เจ้าตัวไม่ได้ออกมาตอบโต้เคลื่อนไหว หรือลบโพสต์ดังกล่าวแต่อย่างใดครับ ที่สุดแล้วเรื่องราวทำนองนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดและมุมมองของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีเกณฑ์ชี้วัดว่าแบบนี้ผิดแบบนั้นถูก หากแต่ส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหา ถ้านักเตะลิเวอร์พูลจะถ่ายรูปกับผู้เล่นยูไนเต็ด โอเค แม้ในเกมจะเป็นอริตลอดกาล หากแต่สถานะนอกสนาม ต้องแยกแยะว่านักเตะหลายคนก็เพื่อนกันทั้งนั้น ยิ่งเคสมาร์ติเนสและแม็กอลิสเตอร์ที่เป็นคนอาร์เจนตินาบ้านเดียวกัน นี่ยิ่งเข้าใจได้และไม่ควรมีประเด็นดราม่าตั้งแต่แรกครับ